การบริหารจังหวัดมุกดาหารที่เคารพ กับผมในนามผู้เข้ารับการฝึกอบรม ขอขอบพระคุณท่านรองนายกองค์การบริหารจังหวัดมุกดาหารเป็นอย่างสูง ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาเกษตรอินทรีย์ในวันนี้ โดยตามมติคณะรัฐมนตรี เห็นชอบแนวทางการรณรงค์การผลิตและการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ให้แพร่หลาย และต้องดำเนินการอย่างเป็นระบบต่อเนื่อง โดยให้ถือเป็นวาระแห่งชาติสำคัญเร่งด่วนที่จะต้องดำเนินการให้เป็นรูปธรรมโดยเร็ว
เรียนท่านวิทยากรผู้ใหญ่บ้านแขกผู้มีเกียรติและผู้ร่วมสัมมนาทุกท่านนะครับกับผมนายเอกสิทธิ์ศิลศาสตร์รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหารนะครับ วันนี้นะครับเป็นตัวแทนของท่านมาลัยลักษณ์ทองผานะครับ เนื่องจากท่านนายกติดภารกิจนะครับ ตัวผมเองนะครับก็มีความยินดียิ่งนะครับที่ได้มาร่วมเป็นเกียรตินะครับ เป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกอบรม การปฏิบัติการเชิงพัฒนาเกษตรอินทรีย์ในวันนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องแสดงความชื่นชมนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับพี่น้องชาวบ้านท่าไคนาแลนะครับ มากันเยอะมากนะครับ ซึ่งหวังว่านะครับจะได้รับความรู้จากทางวิทยากรและทางอบจ.มุกดาหารนะครับ